วันนี้ผมมาแต่งกิ่งปาล์มนะครับเนี่ย ยังเหลืออีกเยอะเลยเนาะ พักเที่ยงเลยครับเนี่ย เดี๋ยวจะมาต้มยำปลากดเด้อครับนะ ปลากดธรรมชาติเนาะ ไปหามาเด้อครับเนี่ย วันนี้จะต้มยำแบบเปรี้ยวๆ หน่อยเนาะ รสจัดๆ เลยครับเนี่ย อันนี้ผมตำพริกแกงมาแล้วเนาะ ใส่มะขามนำเด้อครับเนี่ย เที่ยงแล้วเด้อครับเนี่ย โอ้ หิวข้าวจังเลยเนาะ ใส่ใบมะกรูดนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่ยอดมะขามอ่อนนะครับนะ ผมเตรียมมาจากบ้านเนาะ ข่าอ่อนๆ เลยนะครับเนี่ย จัดไปเลย ทำกับข้าวนี่ผมบอกอย่างเดียวเนาะ เครื่องถึง อร่อยทุกอย่างเนาะ ผมบอกเลย <laughs> อะไรก็กระชังเนาะ ถ้าทำแล้วเครื่องถึงเนาะ จัดจ้าน อันนี้เป็นบักเขือเขือเนาะ ผมเอาใส่ให้มันเปรี้ยวๆ หน่อยเนาะ ปกติเขาใส่มะเขือเทศเนาะ ที่สวนบ่ได้ปลูกด้วยครับ แบบ <laughs> เราใส่ที่เรามีเนาะ บ่ต้องซื้อเนาะ ทุกอย่างหาเองเบิดเนาะ บอกเลยสีสันเนี่ย วันนี้จะจัดต้มแบบเผ็ดๆ หน่อยเลยครับนะ รสจัดๆ เนาะ จัดไป เดี๋ยวผมเอามะขามลงเลยนะครับเนี่ย ผมจะปรุงเครื่องให้เสร็จเนาะ แล้วผมจะเอาปลากดลง บ่ต้องนานเนาะ เดี๋ยวมันจะเละเนาะ เพราะปลากดมันสุกง่ายเนาะ ผมจะเอามะขามใส่เลยนะครับเนี่ย โอ้ น้ำมันเดือดเต็มที่เนาะ เดี๋ยวผมก็จะปรุงรสแล้วก็เอาปลาลงแล้วก็ซดเลยเด้อ ปลากดผมอะ เห็นบ่ ไปหามาเมื่อคืนแล้ว ได้มาห้าตัวเด้อครับนะ อันนี้ปลากระทิงเด้อครับนะ ต้มซดน้ำมันฮ้อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวรอให้เดือดสักพักหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะปรุงรสนะครับเนี่ย เดี๋ยวปิดไปก่อนเด้อ เดี๋ยวผมจะปรุงรสเลยครับเนี่ย ผมจะใส่เกลือนิดนึงเนาะ แล้วก็ใส่ผงนัว ใส่ไป อยากแซ่บหลายก็ใส่หลายๆ เลยครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาปลากดลงเลยนะครับเนี่ย ปรุงรสชาติแค่นี้พอเนาะ เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ นะครับเนี่ย แต่บอกเลย เครื่องถึงแซ่บเนาะ บ่มีหยังเนาะ โอ้ บอกเลย ปีนี้เพิ่งได้กินครั้งนี้นะครับเนี่ย ปีเนี้ย เพราะว่าแถวบ้านมันบ่มีแม่น้ำเนาะ อันนี้หาจับของธรรมชาตินะครับ โอ้ ปลากระทิงเนาะ หมกแซ่บด้วยครับเนี่ย ปลากระทิงอะ ปิดฝาครับผม โอ้ สุกแล้วด้วยครับเนี่ย โอ้ หอมหุยๆ เลยนะครับเนี่ย บอกเลย เดี๋ยวใส่ผักชีใบเลื่อยสักหน่อยเนาะ เขาเรียกอะไรนะ หอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อย ผักชีใบฝรั่ง แม่นบ่ เออ ได้เลยหมดเนาะ แล้วแต่จะเรียกเนาะ โอ้ บอกเลยนะ โอ้ เป็นโตสวยๆ เลยเนาะ ต้มใส่ใบมะขามอ่อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวซิมน้ำสักหน่อยเนาะ ยังบ่ได้ซิมเนี่ย <laughs> แต่สีสันนี่ผมบอกเลย โอ้ ได้การเนาะ โอ้ ผมบอกเลย สุดยอดเนาะ รสชาติจัดจ้านมากเลยเนาะ ผมบอกเลย โอ้ มันฮ้อนเนาะ โอ้ แต่บอกเลยเด็ดเนาะ เสิร์ฟเลยครับนะ ได้การแล้วเนาะ เบิ่งเด้อครับว่า โอ้ เป็นตาแซ่บจังเลยนะครับเนี่ย ผมบอกเลย รสจัดๆ เลยเด้อมื้อเนี้ย ผมจะเผ็ดเปรี้ยวเด้อมื้อเนี้ย ขออนุญาตเทเลยเด้อครับเนี่ย โอ้ย สามตัวนี้ก่อนเนาะ โอ้ ฮ้อนจัง เดี๋ยวเอาปลากระทิงมาลองชิมดูก่อนเนาะ ปีนี้ก็เพิ่งได้กินปลากระทิงนะครับนะ เขาว่ามันหมกแซ่บด้วยครับเนี่ย โอ้ รสจัดจ้านได้หมดนะ เด็ดมากเลยนะ ขอชิมอีกรอบเลยครับเนี่ย โอ้ บ่ไหวแล้วครับ ต้องจัดแล้วนะ เดี๋ยวลองมาชิมดูเนาะ ว่ามันเนื้อปลามันหวานหรือเปล่าเนาะ ปลามันสดอยู่แล้วเนาะ เพิ่งหามาเมื่อคืนนี้เนาะ ไปยามอีตงเลยครับเนี่ย ไปยามอีตงกับไอ้จ้อยเนาะ เดี๋ยวผมเอาคลิปลงให้เบิ่งเนาะ ถือว่าม่านอยู่เนาะ อร่อยมากเนาะ โอ้ สุดยอด นานๆ จะได้กินเนาะ ในสระผมก็เลี้ยงไว้ด้วยครับนะ เป็นปลากดเหลืองเนาะ เลี้ยงไว้น่าจะ 2 ปีแล้วเนาะ ตอนนั้นผมตกมาไซส์เท่าแขนแล้วเนาะ แต่ตอนนี้ไปตก แม่บ่กินเหยื่อเลยเนาะ ยังบ่รู้เลยว่าจะเอาขึ้นมากินยังไงเนาะ ปล่อยไป 100 ตัวเด้อครับ <laughs> เดี๋ยวจะต้องไปหาซื้อเหยื่อปลากดเนาะมาตกเนาะ เด็ดมากเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะชิมปลากระทิงเนาะ เพราะว่ามันอร่อยเนาะ แต่นี่ถือว่ามันตัวบ่ใหญ่เด้อครับเนี่ย ถ้าตัวใหญ่เขาบอกว่า เอามาลาบก็ได้เด้อครับนะ แต่ผมว่าเอาไปหมกเนาะ หมกมันอร่อยมากเลยเนาะ เนื้อมันนิ่มๆ หอมๆ เนาะ ผมว่า ลองชิมดูก่อนเนาะ มันอาจจะตัวน้อยนะครับเนี่ย ว่าจะรูดเลยครับ ว่าจะจับขึ้นมารูดเด้อ ก็มันฮ้อนเนาะ เนื้อมันก็ใช้ได้อยู่เนาะผมว่า ผมเชื่อเนาะ ว่าต้องมีผู้ใดอยากนำแน่นอนเนาะ น้ำลายไหลเนาะ โอ้โห เบิ่งเลยครับเนี่ย น้ำมันฮ้อนเลยเด้อเนี่ย จัดจ้านมากเลยเด้อ ผมบอกเลย ปลากด ปลากดเหลืองเนาะ กดธรรมชาติด้วยครับเนี่ย โอ้โห ตัวมันฮ้อนนี่แบบสุดยอดเลยเนาะ เด็ดมากเลยเนาะ โอ้โห เพิ่งได้กินแล้วครับปีเนี้ย เพราะว่าแถวบ้านมันบ่มี เขาเรียกอะไรอะ แม่น้ำเนาะ เด็ดมากเลยเนาะ แซ่บๆ ครับผม